ไปดูต่อกันครับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและก็ขนาดย่อมและการยางแห่งประเทศไทยจับมือพัฒนาสถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบการกิจการยางต่อยอดพัฒนายางและก็ชีวิตเกษตรกรได้ยั่งยืนในโครงการ SME ปังตังได้คืนปี 2 ครับ โดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมและการยางแห่งประเทศไทยกยท.เปิดอบรมสัมมนาและรับสมัครผู้ประกอบการกิจการยางและโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการผ่านระบบ BDS Business Development Service ปีงบประมาณ 2566 SME ปังตังได้คืนปี 2 เป็นความร่วมมือครั้งแรกเพื่อยกระดับพัฒนาคุณภาพมาตรฐานสินค้าของสถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบกิจการยางสู่การตลาดทั้งในและต่างประเทศนะครับโดยที่ศูนย์ประชุมเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังตำบลควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดตรังโดยมีนายวชิระแก้วกอรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมและนายสุขทัศน์ต่างวิริยกุลรองผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยร่วมเป็นประธานโดยมีตัวแทนจากสถาบันเกษตรกรและตัวแทนผู้ประกอบกิจการยางจากจังหวัดตรังพังงานครศรีธรรมราชและพัทลุงเข้าร่วมอบรมกว่า 80 คน การบูรณาการร่วมมือครั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างโอกาสในการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานสินค้าและบริการพัฒนาช่องทางการจำหน่ายและการตลาดรวมถึงพัฒนาตลาดต่างประเทศให้กับสถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบกิจการยางครอบคลุมหมดทุกด้านทั้งด้านงบประมาณในสัดส่วน 50-80% การถ่ายทอดเทคโนโลยีการเผยแพร่ความรู้ทางวิชาการการประชุมและการเชื่อมโยงเครือข่ายเพื่อให้สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางสามารถร่วมทำธุรกิจการค้าทั้งในและต่างประเทศสามารถก้าวไปสู่การพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมรวมทั้งการพัฒนาผลิตภัณฑ์เข้าสู่มาตรฐานระดับสากลส่งเสริมสนับสนุนการสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการ SME ได้เข้าถึงบริการสนับสนุนด้านการพัฒนาธุรกิจซึ่งเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆของผู้ประกอบการเพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ นายสุขทัศน์ต่างวิริยกุลกล่าวว่าการร่วมมือครั้งนี้จะเป็นหนึ่งในช่องทางการสร้างโอกาสให้กับสถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบกิจการยางในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศพัฒนาการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและบริการการลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพหรือว่าสร้างโอกาสทางการค้าและการลงทุนสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้กับสถาบันการเกษตรกรและผู้ประกอบกิจการยางทั้งนี้ทั่วประเทศสถาบันเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับการยางไว้มีประมาณ 1,700 กว่ารายซึ่งในเบื้องต้นตั้งเป้ามีสถาบันและผู้ประกอบกิจการยางเข้าร่วมโครงการนี้ประมาณ 5 แห่งและขยายต่อไปเรื่อยๆตามความพร้อมของสถาบันและผู้ประกอบกิจการยาง ทางด้านของนายวชิระแก้วกอกล่าวว่าเมื่อเรายกระดับและพัฒนาคุณภาพสินค้าบริการสู่มาตรฐานสากลแข่งขันการตลาดและต่างประเทศได้แล้วโดยทางสสว.มีงบประมาณในการรองรับการสนับสนุนเป้าหมายอนาคตข้างหน้าธุรกิจ SME ซึ่งรวมถึงของสถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบกิจการยางด้วยจะสามารถเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐโดยมีกรมบัญชีกลางและทุกหน่วยราชการจะต้องสนับสนุนและให้โอกาสธุรกิจ SME ในการเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยและมีงบประมาณในการรองรับการสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยเฉพาะของปี 2566 ยังเหลืออีกประมาณ 400 ล้านบาทและได้ขอขยายเวลาไปแล้วและในปีต่อไปก็จะมีการจัดสรรงบประมาณทุกปีเพียงพอในการส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจครับ